สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Car Believer Channel นะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมงานมหกรรมยานยนต์นะครับ ในปีนี้นะครับก็ถือว่าเราผ่านวิกฤตนะครับหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะในช่วงวิกฤต ที่เราเรียกว่า ไวรัสนะครับโคโรนานะครับ ซึ่งก็ถือว่าในครั้งนี้นะครับคงมีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างนะครับเนื่องจากว่าเราเว้นนะฮะในช่วงของกิจกรรมนะครับการรวมตัวกันนะผู้คนเยอะแยะมากมายในขนาดนี้นะครับแล้ววันนี้ผมอยู่ที่บูธ ฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยซึ่งถือว่า ในรูปแบบของการนำเสนอก็เป็นแบบเรียบง่ายนะครับเหมาะกับยุคนะครับเหมาะกับเรื่องของ สมัยนะครับในช่วงที่เราจะต้องระวังตัวแบบ New Normal นะฮุนไดเองนะครับนำเสนอรถยนต์ในบูธ มากมายหลายรุ่นนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คงเป็นเจ้าตัวนี้ครับ hyundai Staria ซึ่งก็เป็นรถยนต์ที่ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับรถ MPV ขนาดใหญ่ก็สิบเอ็ดที่นั่งช่วยให้ในเรื่องการเดินทางนะครับสะดวกสบายแล้วก็ มีความเป็นครอบครัวนะครับหรือว่าการรวมตัวของเพื่อนฝูงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการเดินทางในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับก็คงมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวกันในรูปแบบของครอบครัวนะครับในรุ่นนี้นะครับผมมีโอกาสได้ทดลองขับแล้วก็พาทุกท่านไปสัมผัสกันนะเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับของตัวรถเรื่องของการขับขี่ที่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับสนุกนะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบแล้วก็มีเรื่องของระบบความปลอดภัยเยอะแยะมากมายนะครับเราได้ลองใช้นะครับย้อนดูคลิปเก่าๆเราได้แต่ในวันนี้นะครับยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับในส่วนของ เอช วัน เขาก็แยก segment ออกนะครับ ในส่วนของ เอช วัน เองก็ถือว่าเป็นรถที่แม้ว่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันแต่ว่าก็มีความแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับใครที่ชอบความใหม่นะครับความรูปร่างหน้าตาที่ ถือว่าทันสมัยก็หันมามอง Staria นะครับในราคาที่สูงกว่าแน่นอนครับแล้วก็ในตัว เอช วัน นะครับรุ่นใหม่ที่เผยโฉมออกมาในวันนี้ก็คือตัว เอช วัน Elite เอ็น เอส ซึ่งตัวนั้นก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปหลายส่วนเหมือนกันจะน่าสนใจแล้วก็มีความพิเศษแตกต่างกับตัว เอช วัน ในรุ่นก่อนๆอย่างไรบ้างนะครับ ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เชื่อว่านะครับหลายคนสนใจนะครับในส่วนของรถที่เป็น MPV ขนาดใหญ่นะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะเบาะมี สี่ แถวนะครับทั้งหมด สี่ แถวก็จะช่วยในการเดินทางนะครับไปได้ทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็เพื่อนฝูงนะ รวยเพื่อนอยู่แล้วนะครับยิ่งกว่าฮานามิอีกนะในรุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามีการออกแบบใหม่โดยเฉพาะเรื่องของกระจังหน้านะครับก็ใช้เป็นสีดำนะครับเขาใส่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของ ไฟ Daytime Running Light นะครับในตัวนี้ก็เป็นเรื่องของ หน้าตาที่ดูนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับแต่ว่า รูปการออกแบบให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับก็เรียกว่า facelift หรือว่า minor change ก็ได้นะครับในตัว เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย เอ็น เอส เนี่ยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับก็ยังเป็นเบาะเดิมนะครับเบาะปรับได้นะครับแล้วก็ ใช้โทนสีเบจนะครับ ในรุ่นนี้นะครับเปิดราคามาที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ใส่มาเพิ่มนะครับก็คือสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมเชื่อว่านักเดินทางชื่นชอบกันก็เป็นเรื่องของ Cruise Control นะเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับตัวนี้ยังไม่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับจะสังเกตว่าด้านหน้านะครับไม่มีตัวเซ็นเซอร์นะครับก็ยังใช้เป็นแบบ Cruise Control อยู่แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบเสถียรภาพนะครับการทรงตัวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ ระบบที่ช่วยให้รถวิ่งอยู่กลางเลนนะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้การเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ จะเห็นว่าการออกแบบภายในนะครับก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิมนะครับในส่วนของสีก็จะใช้เป็นสีเบจเป็นหลักนะครับก็ดูทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับกุญแจนะครับไม่ใช่ push start ก็ยังเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับ เรื่องฟังก์ชันต่างๆอย่างที่บอกนะครับในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับก็ ด้านขวามือจะเพิ่มในเรื่องของเขาเรียกว่า Cruise Control นะเข้ามานะครับก็สามารถตั้งความเร็วได้อัตโนมัตินะครับสะดวกสบายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมาดูด้านหลังนะครับ ข้างหลังก็เป็นเบาะนั่งนะครับทั้งหมดสี่แถวนะครับสี่แถวสิบเอ็ดที่นั่งนะครับรวมด้านหน้าด้วยนะ เอ่อเบาะนะครับเป็น ถ้าจะเรียกว่าเป็นแบบแยกอิสระนะครับหรือว่าการเดินแบบ block walk through นะครับก็คงไม่ผิดนักนะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างมีความสุขสบายนะครับแล้วก็สามารถปรับเอนนะครับได้อย่างอิสระเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับในรุ่นนี้ก็คงเป็น คล้ายๆกับตัว Hyundai Staria นะครับก็สามารถปรับเอนได้นะ ดูแล้วก็ก็คงช่วยให้อะไรครับ การเดินทางนะครับในเส้นทางยาวๆนะครับก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ มาพูดในส่วนของโปรโมชั่นกันดีกว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลายคนมาที่นี่แล้ว ต้องไม่ได้มาดูรถอย่างเดียวนะครับ ก็อยากจะมาเลือกซื้อรถด้วยนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของแพ็กเกจแล้วก็โปรโมชั่นนะครับที่ทางค่ายฮุนไดเองก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าในส่วนของตัว Staria นะครับหรือว่าตัว Hyundai เอช วัน ตัว เอ็น เอส นะครับที่เราพาไปชมกันเมื่อสักครู่นะครับ จะได้ทั้งการรับประกันประกันภัยฟรีชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี แล้วก็ดาวต่ำก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการบริการช่วยเหลือนะครับฟรีฉุกเฉินนะครับ ห้า ปี พร้อมรับประกันคุณภาพนะครับทั้งหมด ห้า ปีด้วยกัน ส่วนในตัว Hyundai Staria ตัวรุ่น S ก็จะเพิ่มบัตรกำนัลห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลมูลค่า สี่หมื่น บาท แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าเดิมของฮุนไดนะครับยังมีส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับแหมก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจนะครับรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นฮุนไดเองนะครับรวมถึงนะครับรถยนต์ในรุ่นอื่นๆนะครับยี่ห้ออื่นๆนะครับก็คงมาเยี่ยมชมงานมหกรรมยานยนต์นะในครั้งนี้ได้นะครับงานก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองธันวาคมนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนมาที่นี่แล้วเผลอๆนะฮะได้ใบจองกลับไปบ้านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับค่ายฮุนไดเองนะครับก็มีรถยนต์นะครับโดยเฉพาะรถประเภท MPV ขนาดใหญ่ให้เลือกหลายรุ่นทีเดียวใครที่อยากจะรับทราบรายละเอียดก่อนที่จะมาดูตัวจริงนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของ Hyundai Motor ประเทศไทยดูรายละเอียดต่างๆก่อนที่เข้ามาชมภายในงานได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Car Believer Channel นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่บูธฮุนไดแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับจะขอไปเยี่ยมชมบูธอื่นๆนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก็ไปติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ